นอกจากดำเนินโครงการข้ามขั้นตอน ประสิทธิผลโครงการจะไม่ได้ตามคาด และก่อผลกระทบรุนแรงทั้งเชิงสิ่งแวดล้อมและสังคมแล้ว เมกะโปรเจกต์น้ำ หรือชุดโครงการบริหารจัดการน้ำทั้งระบบของรัฐบาล ที่กำลังถูกจับตามองขณะนี้ ยังมีความเสี่ยงสูงด้านการเงินและคอร์รัปชัน นักวิชาการเตือน ด้านการเงินนั้นด้วยความไม่โปร่งใสของการดำเนินโครงการนี้ ส่งผลให้ปัญหาส่อเค้าตั้งแต่กระบวนการหาแหล่งเงินกู้ เพราะจะผูกพันกับหนี้สาธารณะโดยตรง ทั้งนี้ไม่รวมกับความคุ้มในการลงทุนโครงการอีกส่วน
ผมคิดว่าโครงการจัดการน้ำ สามแสนห้าหมื่น ล้านบาทเนี่ยเป็นโครงการที่มีคนตั้งคำถามกันเป็นจำนวนมากนะแล้วก็ ไม่ได้รับคำตอบที่ชัดเจนอย่างเช่นเรื่องของเงิน เงินจำนวนนี้จะมาจากไหน จะมาจากการกู้จะกู้ในประเทศหรือกู้ต่างประเทศ หรือว่าจะออกเป็นพันธบัตรถ้ากู้ต่างประเทศเนี่ยอัตราดอกเบี้ยเนี่ยเท่าไหร่ ระยะเวลาเนี่ยนานมากน้อยแค่ไหนการกู้เนี่ยจะกู้มาเป็นเพียงครั้งเดียวหรือจะกู้มาเป็นเฟส ผมคิดว่าเรื่องนี้ต้องต้องพูดให้ชัดเพราะว่ามันเป็นภาระที่ประชาชนเนี่ยจะต้องเอาเงินภาษีของของตัวเองเนี่ยนะฮะไปให้รัฐบาลเนี่ยใช้จ่ายนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเพื่อเพื่อความยุติธรรมของสังคมในฐานะที่รัฐบาลเป็นตัวแทนประชาชนเนี่ยก็ต้องทำเรื่องนี้ให้มีความโปร่งใส
ว่าสี่เดือนจากนี้ไปเนี่ย มีนาเมษาพฤษภามิถุนาภายในสามสิบมิถุนาจะใช้เงินสามแสน สามแสนห้าหมื่นล้าน นะฮะแล้วแล้ว อี ไอ เอ ไม่ทำ เอช ไอ เอ ไม่ทำ ถึงทำบางส่วนก็ทำอย่างอย่างสับเพร่าอย่างอย่างชุยชุยไม่เป็นที่ยอมรับ เพราะนั้นไม่ต่างกับโฮปเวลที่เราเห็นนะฮะไอไอตอหม้อนะเป็นอนุสาวรีย์แห่งความอัปยศนะ นะหรือบ่อบำบัดที่คลองด่านหรือกระทั่งโรงพักสามร้อยเก้าสิบหกโรงพักจะไม่ต่างกันนะฮะมันก็จะเกิดปรากฏการณ์แบบนี้ นั้นอย่างที่อาจารย์สังสิทธิ์พูดว่าหาผู้รับเหมาก่อนเนี่ยนะฮะยังไม่ทันเลยหาผู้รับเหมาก่อนแล้วอย่างนี้เป็นต้น แล้วเรื่องบริหารจัดการน้ำ
อีกประเด็นที่นักวิชาการให้ความสำคัญคือการดำเนินโครงการเมกะโปรเจกต์นี้เปิดช่องให้มีการคอร์รัปชันสูงมาก
ปัญหาเกิดแน่แล้วแล้วอย่างที่อาจารย์สังสิทธิ์ว่านะฮะ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่หากินเป็นหัวคิวกันเนี่ยนะครับมันไม่ใช่แค่นั้น และอะไรที่มันทำใต้น้ำมันมันกินกันประมาณ แปดถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะไม่รู้ว่ามันลึกแค่ไหนที่มันทำกันอยู่นะฮะ จริงๆมันไม่ใช่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะที่เราเราได้ยินว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ แต่มันมหาศาลถ้า สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของ สามจุดแสน สามแสนห้าหมื่นล้านมันก็มันประมาณหนึ่ง หนึ่งแสนกว่าล้าน หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพันล้านประมาณนั้น นะลองคิดดูว่าท่าน หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพันล้าน สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมัน มันมันไม่ได้อยู่ที่ประชาชนมันไม่ได้อยู่ที่ชาวบ้านแต่มันอยู่ที่คนกลุ่มเล็กๆกลุ่มหนึ่งเท่านั้นเนี่ยแล้วแล้วบ้านเมืองเราจะยังไงต่อไป
การที่ ขาดความโปร่งใส ไม่ให้ข้อมูลแก่สังคมเลยนะฮะว่ารัฐบาลเนี่ยกำลังทำอะไรอยู่ แล้วใครเป็นคนที่มีอำนาจตัดสินใจจริงๆมีโอกาสจะเกิดการคอร์รัปชันได้ โครงการไหนที่ไม่ให้ ภาคส่วนต่างๆซึ่งเป็นผู้ได้ ผู้มีส่วนได้ส่วนเสียเนี่ยได้มีส่วนร่วมแสดงความคิดเห็นเนี่ยนะฮะก็มีโอกาสจะคอร์รัปชันได้ ในกรณีที่รัฐบาลมีการเปลี่ยนแปลงผู้ทรงคุณวุฒิเนี่ยออกไปแล้วก็เอาแต่ข้าราชการประจำเนี่ยมาเป็นกรรมการแทนนะฮะซึ่งคนเหล่านั้นก็อยู่ตกอยู่ภายใต้การบังคับบัญชาของรัฐมนตรีเนี่ย ก็จะมีโอกาสเกิดคอร์รัปชันได้ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยโครงการนี้เนี่ยถ้ามองทางทฤษฎีแล้วเนี่ยมีโอกาสจะเกิดการคอร์รัปชันสูงนะฮะข่าวลือ อื้อฉาวกันว่ามีการจะต้องจ่ายเงินกันถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ หรือ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเป็นเงินระหว่างแสนกว่าล้านถึงแสนสี่หมื่นล้านเนี่ยก็เป็นเรื่องที่ไม่เกิดเลยหรอกฮะถ้าหากว่ายังมีการปกปิดข่าวสารข้อมูลต่างๆไม่เปิดเผยออกมาให้กระจ่างนะ
ขวัญชนก เดชเสน่ห์ สำนักข่าวสิ่งแวดล้อม GreenNews ที วี รายงาน